สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับป้าหน่อยอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้าจะมาสอนปั่นนะ เมนูก็คือนมหมีคาราเมลปั่นค่ะ เมนูยอดฮิต มีติดร้านไว้ไม่เสียหลายนะคะเพื่อนๆ ขายดิบขายดีนะคะ สำหรับป้าใช้ยี่ห้อลินนะคะ คาราเมล เป็นน้ำเชื่อมคาราเมลแล้วก็ตัวท็อปปิ้งนะ สำหรับโรยหน้าแล้วก็ตกแต่งนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับแก้วนี้ก็เป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ราคาขายก็ สามสิบห้า บาท สี่สิบ บาทได้เลยนะคะเพื่อนๆใช้นมตราหมีค่ะ ห่อสีเหลืองนะคะเพื่อนๆ ก็ใช้หนึ่งกระป๋องเลยค่ะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูหอมหวาน มันอร่อยนะคะ กินแล้วฟินแน่นอนค่ะ เราใส่ไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ก็คือหนึ่งกระป๋องนะคะตามด้วยนมข้นหวานค่ะ ที่ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ต่อมาเป็นนมข้นจืดค่ะ ใช้ สามสิบ มิลลิลิตร ต่อมาเป็นน้ำเชื่อมคาราเมลค่ะ ใช้ที่ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมปั่นเลยนะคะ เตรียมน้ำแข็งพูนแก้วค่ะ ยี่สิบสอง ออนซ์นะ แล้วก็เติมเพิ่มไปอีกนิดหน่อยพอค่ะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งแก้วกันนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพื่อเพิ่มความสวยงามดูน่าทานด้วยค่ะ เราก็ใช้ตัวท็อปปิ้งคาราเมลนะคะ วนไปรอบๆขอบแก้วเลยค่ะ จากนั้นเราปั่นเลยนะคะ ส่วนผสมที่เราชงไว้เมื่อสักครู่นะ ปั่นให้เนียนละเอียดนะคะเพื่อนๆ อ่า ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นำลงใส่แก้วได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องโรยท็อปปิ้ง อ่า คาราเมลนิดนึงนะคะ โรยด้านบนแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ดูน่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นมหมีปั่นของเราหวานหอมอร่อยฟินแน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสูตรการชงวิธีการชง ก็สอบถามป้ามาได้นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ